โครงการชีวิตดีงาม เรื่องการไม่มีปฏิสัมพันธ์ภายในกลุ่ม
วัตถุประสงค์ไปดูกันเลย
วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อออกแบบการแก้ปัญหาการไม่มีปฏิสัมพันธ์ภายในกลุ่มในมหาวิทยาลัย 2. เพื่อเพิ่มปฏิสัมพันธ์ภายในกลุ่มผู้เรียนให้มากขึ้น 3. เพื่อให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ขั้นตอนการดำเนินโครงการ Design Thinking 5 ขั้นตอน
ในหัวข้อ MIT นะคะก็เป็นการที่สมาชิกในกลุ่มนะคะได้รวบรวมปัญหาเกี่ยวกับการไม่ปฏิสัมพันธ์ภายในกลุ่มนะคะ โดยรวบรวมปัญหามาดังนี้ค่ะหนึ่งก็คือการที่ปรับตัวเข้ากับชีวิตมหาวิทยาลัยซึ่งต่างจากมัธยม เพราะบางคนอาจจะยังไม่กล้าที่จะเปิดรับสังคมใหม่ ๆ ที่เข้ามานะคะสองนะคะก็คือมีความกดดันในการเรียนค่ะ บางคนอาจจะเครียดกดดันในตัวเอง จนไม่คุยกับเพื่อนในชั้นเรียนหรือในกลุ่มเลยเลยมีปัญหาในด้านนี้ค่ะสามนะคะก็คือมีความกังวลนะคะในเรื่องของการคุยกับเพื่อนหรือคนในกลุ่มนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่คุยไม่เก่งหรือเปิดสนทนาไม่เป็นค่ะก็เลยมีปัญหาด้านนี้นะคะสี่นะคะก็เป็นการที่การสื่อสารกับเพื่อนในกลุ่มนะคะห้านะคะคือการเกิดความขัดแย้ง แล้วก็ไม่เข้าใจกันในกลุ่มนะคะ ปัญหานี้อาจจะเป็นธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆก็บางคนก็รู้สึกไม่โอเคนะคะเพราะถ้าเกิดมีปัญหากันภายในกลุ่มก็อาจจะทำงานต่อไม่ได้ค่ะหกนะคะ สมาชิกในกลุ่มเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองในการออกความคิดเห็นนะคะ อันนี้เพราะว่าบางคนก็อาจจะขี้อายนะคะ ก็ไม่กล้าที่จะพูดออกมาว่าตัวเองคิดอะไรบ้างเจ็ดนะคะก็คือการแบ่งหน้าที่ภายในกลุ่มนะคะ ปัญหานี้บางทีต้องมีหัวหน้านะคะ หรือเขาเรียกว่าเป็นคนหลักนะคะ ที่ต้องแบ่งหน้าที่กันเพราะถ้าไม่มีสักคนที่แบ่งหน้าที่ก็อาจจะทำให้ตีกันได้นะคะการทำงาน
Define การที่สมาชิกในกลุ่มเริ่มมีการเข้ามามีชีวิตในมหาวิทยาลัยในปีแรก สมาชิกในกลุ่มทุกคนต่างมาจากหลายสถานที่ หลายสังคม มีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน และได้มีการทำงานกลุ่มร่วมกัน แต่ด้วยการที่สมาชิกมีความคิดเห็นเป็นของตนเอง ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งในด้านปฏิสัมพันธ์ ความกดดันในการเรียน ความกังวลในการสื่อสาร ทำให้สมาชิกในกลุ่มเกิดความไม่มั่นใจในการออกความคิดเห็น และไม่สามารถแบ่งหน้าที่กันได้ ส่งผลให้งานกลุ่มที่ทำออกมาได้ไม่เต็มที่ และไม่เกิดความคืบหน้าตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
Ideate 1 สมาชิกทุกคนนะคะ เริ่มเสนอปัญหาตนเองที่มีต่อสมาชิกในกลุ่มนะคะ แล้วก็ให้สมาชิกคนอื่นในกลุ่มนะคะ เริ่มรับฟังปัญหาของสมาชิกคนนั้นค่ะ 2. สร้างกิจกรรมทั้งภายนอกและภายในมหาวิทยาลัย เช่น การเล่นบอร์ดเกม การเล่นกีฬาที่เป็นกิจกรรมให้สมาชิกในกลุ่มทุกคนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และก็เป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างพัฒนาความสัมพันธ์ภายในกลุ่มค่ะ 3. รับฟังความคิดเห็นของสมาชิกในกลุ่มนะคะ แล้วก็นำเอาความคิดเห็นนะคะ มาปรับใช้ในการทำงานกลุ่มค่ะ 4. นะคะ ใช้คำพูดเชิงบวกในการสนับสนุนสมาชิกในกลุ่ม 5. ลดความตึงเครียดภายในกลุ่มค่ะ แล้วก็สร้างบรรยากาศความเป็นกันเองให้มากขึ้นค่ะ
Prototype นะคะ สมาชิกของเราทุกคนนะคะ ได้ร่วมกันทำแบบสอบถาม Google Form ค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นของสมาชิกภายในกลุ่มของการทำงานร่วมกันในแต่ละสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมนะคะ จนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนค่ะ พศ 2566 ค่ะ และได้นำปัญหานะคะมาพูดคุยกันนะคะ และได้เริ่มทำกิจกรรมปฏิสัมพันธ์กันภายในกลุ่มค่ะ
หมาป่าลูกหมาป่าลืมตา โอเคทุกคนหลับตา ผู้พยากรณ์ลืมตา โอเค บริการลืมตา โอเค ผู้เปิดเผยตัวตนลืมตา โอเค โอเคทุกคนลืมตา
เช้าวันที่หนึ่งนะคะทุกคน
เช้าวันที่หนึ่ง
ยังไม่มีใครตายนะคะทุกคน
ยังไม่เช้าพอดียังไม่กลับหอดิ
เดี๋ยวคืนต่อไปมึงก็ตายได้เลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราสมาชิกกลุ่มโยธาโซดาไม่ต้องก็มาอยู่ที่อะไรนะหอพระนะคะ ก็ตอนนี้นะคะจะมาวิ่งกันค่ะทุกคน ดูสิคะทุกคนเตรียมความพร้อมมากเลยค่ะ
เหมือนเป็นสิ่งที่ไม่เคยบอก เหมือนทุกอย่างเธอนั้นดู
อร่อยไหมคะ
มองตา
แต่ยังไม่ได้แกะเลย
เธอรู้ใจฉันกว่าใคร เหมือนได้กล่อง ของขวัญวันเกิด มีความสุข แม้ไม่ได้เปิดเหมือนบ้านที่แสนอบอุ่น เหมือนทุกสิ่งเริ่มหยุดหมุน ทั้งหมดหัวใจฉันให้เธอ เหมือนถูกสะกดด้วยเวทมน
วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
ต์จากเธอ
เป็นใคร เหมือนไอ้ฟ้องเลย
เหมือนเหรอ
เนี่ย
อ้อมแขนของเธอได้ทำให้คนคนนี้เหมือนเป็นคนใหม่ เอาฉันเป็นของเธอ ฉันเป็นของเธอและจะไม่เป็นของใคร รอยยิ้มของเธอได้ทำให้คนคนนี้เกือบลืมหายใจ เอาแค่เธอสัญญา แค่เธอสัญญากับฉันว่าจะรักกันเรื่อยไป
ความรู้สึกหลังจากที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกภายในกลุ่มนะคะ มีความรู้สึกว่านะคะสมาชิกภายในกลุ่มนะคะ มีการพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ มีการแลกเปลี่ยนทัศนคติกันแลกเปลี่ยนความคิดกันนะคะทำให้เกิดมิตรภาพดีๆ เกิดขึ้นภายในกลุ่มค่ะ
วันนี้ก็จะมาพูดความรู้สึกหลังทำกิจกรรมกับเพื่อนนะครับ ก็ หลังทำกิจกรรมกับเพื่อนก็ได้รู้ว่าแบบเพื่อนเป็นคนยังไงนิสัยยังไง แล้วก็ คุยด้วยแล้วโอเคไหม มันแตกต่างกับที่เรียนกันในห้องนะครับแบบ ถ้าเรียนกันในห้องพวกเราก็จะต่างคนต่างจดหรือไม่ก็ต่างคนต่างเรียน หรือก็จะแยกกันเป็นกลุ่มๆเพื่อเรียนใช่ไหมครับแต่พอ เราได้มาทำกิจกรรมกับเพื่อนหลายๆคน เป็นกลุ่มๆหรือว่ากลุ่มใหญ่ๆก็จะแบบ มีการพูดคุยกันมากขึ้น ได้รู้ว่าเพื่อนคนนี้ก็นิสัยเป็นแบบนี้นะแล้วก็แบบพอคุยก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเคนะแบบ น่าสนใจอะไรแบบนี้ครับ
ความรู้สึกหลังจากที่ดิฉันนะคะ ได้ร่วมทำกิจกรรมกับสมาชิกทุกคนนะคะ รู้สึกว่าสมาชิกทุกคนนะคะ สามารถมีส่วนร่วมเป็นอย่างดีเลยค่ะ ในการทำกิจกรรม แล้วก็เรารู้สึกว่าหลังจากทำกิจกรรมแล้วนะคะ สมาชิกทุกคนนะคะ กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นในเรื่องของการทำงานกลุ่มค่ะ
ความรู้สึกหลังจากทำกิจกรรมนะคะ ก็รู้สึกว่า ตัวเอง กล้าที่จะพูดคุยกับเพื่อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ กล้าที่จะเข้าไปถามในเรื่องของงานกลุ่มนะคะ ไม่ว่างานกลุ่มหรือว่าเรียนนะคะ ก็รู้สึกว่าผลตอบรับออกมาดีมากๆเลยค่ะ
ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมนี้ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยมีความกล้าและความมั่นใจในการคุยกับเพื่อน ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ทำให้บ่อยครั้งงานที่ทำออกมาไม่มีความคิดเห็นของผมเลย แต่หลังจากที่ได้ทำกิจกรรมผมก็กล้าที่จะออกความคิดเห็นมากขึ้น กล้าคุยเล่นกับเพื่อนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนครับ
ความรู้สึกหลังจากการที่ไปทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะคะ จากการเล่นบอร์ดเกม การติวหนังสือ การออกกำลังกายหรือกิจกรรมอื่นๆที่ได้ไปทำด้วยกันนะคะทำให้รู้สึกว่า เรามีความสัมพันธ์ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมากขึ้น เพราะว่าปกติเราเรียนในห้องเรียนเราก็จะไม่ได้ไป แสดงความคิดเห็นหรือออกความคิดเห็น หรือว่าได้พูดคุยกับเพื่อนมากเท่ากับที่เราไปทำกิจกรรมกันข้างนอกค่ะ
เนื่องจากกลุ่มของเรามีความขัดแย้งและไม่เข้าใจกัน จึงทำให้เราได้จัดตั้งกิจกรรมที่ทำร่วมกัน เช่น การไปเที่ยวด้วยกัน การออกกำลังกายด้วยกัน หรือการเล่นบอร์ดเกมด้วยกัน ทำให้เรามีความเข้าใจกันมากขึ้น และลดการขัดแย้งลง และยังสร้างความสัมพันธ์ดีๆ และมิตรภาพดีๆ ให้กันค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับสมาชิกในกลุ่มนะคะ เพราะว่าสมาชิกในกลุ่มมีการพูดคุยกันมากขึ้น ปรึกษากันมากขึ้น แล้วงานภายในกลุ่มนะคะก็คือดีขึ้น สามารถรับฟังความคิดเห็นของกันและกันได้ทำให้รู้สึก มีความสบายใจ ลดความตึงเครียดในการพูดคุยกันค่ะ
พูดถึงผลลัพธ์หลังจากการทดลองนะคะ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ภายในกลุ่มเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นนะคะ รู้สึกว่าการพูดคุยกันเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษากันได้มากกว่าเดิมค่ะ อย่างเช่นบางอย่างที่เราไม่กล้าพูดเมื่อตอนแรก ๆ ที่เราเคยคุยกันนะคะ แบบว่ายังไม่ค่อยสนิทใจกัน ก็กล้าที่จะพูดด้วยกันมากขึ้นค่ะทำให้แบบว่างานที่ออกมาดีขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ก็คิดว่าการทดลองต่างๆเนี่ยมีประโยชน์แล้วก็เห็นผลมากๆเลยค่ะ